ครับก็สวัสดีทุกๆคนเช่นเคยนะครับ ก็อยู่กับ KID MAI OGG Channel นะครับผม โอเคครับวันนี้เราจะมาสอนนะครับการเล่นบอล Style BARCA นะครับ อาจจะไม่เหมือนนะครับอ่าอาจจะเป็นแค่เทคนิคนะครับผมเอามาสอนกันนะครับ อ่ามาดูนะครับว่าเราจะเล่นยังไงนะครับ อันนี้เป็นเนเธอร์แลนด์หกดาวนะครับ จากอีเวนต์ก่อนหน้านะครับผม นี่นะครับก็เป็น full BARCA นะครับที่นำลงมานะครับวันนี้นะครับผม อ่าเราจะเล่นบอล Style BARCA ให้ดูนะครับ อาจจะไม่เหมือนของจริงนะครับ แต่ก็ คล้ายๆนะครับผม จะเน้นเรื่องการครองบอลเป็นหลักนะครับ แล้วก็ เน้นการเล่นบอลสั้นนะครับ ไม่เล่นบอลโยนนะครับ จะเล่นบอลโยนเฉพาะที่มีโอกาสที่ดีๆ จริง ๆนะครับ โอเคครับ มาดูครับว่าเล่นยังไงนะครับ อ่าการผ่านบอลนะครับ จะเล่นบอลสั้นเป็นส่วนใหญ่นะครับ อ่าดูนะครับ ดูครับ การจ่ายบอลนะครับ พยายามมองตัวนักเตะนะครับ แล้วก็จ่ายไปนะครับ ทำชิ่งนะครับผม ทำชิ่งกันสัดส่วนใหญ่นะครับ กองหลังก็ใช้เป็นตัวที่สูงนะครับ เช่นปีเก้นะครับ จะได้โหม่งสกัดบอลได้นะครับ ดูครับ ดูการทำชิ่งนะครับ อ่า นี่ครับ เห็นไหมครับ เราพยายามทำชิ่งกันนะครับ แล้วก็หักหลบหนึ่งครั้งครับ หักหลบกลับมาให้เมสซี่ยิงนะครับ อ่า ไม่ยากเลยนะครับ พอได้บอลนะครับ จังหวะได้บอลนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ดูครับ จังหวะได้บอลนะครับ ให้เราเลี้ยงบอลขึ้นไปด้านหน้าก่อนนะครับ แล้วก็ส่งกลับหลังมานะครับ มันจะมีเพื่อนเติมขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ ก็คือเมสซี่นั่นเองนะครับ นี่ครับ พยายามดึงขึ้นไปก่อนครับหนึ่งจังหวะ แล้วก็ ตอกส้นกลับมานะครับ แล้วก็ยิงเข้าไปครับ จังหวะแบบนี้จะเห็นจอร์ดี้อัลบ้าทำอยู่บ่อยๆนะครับ
จังหวะนักเตะเราได้บอลนะครับ ให้เราส่งบอลขึ้นไปเลยนะครับ ไม่มีช่องไปนะครับ หมุนหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็จ่ายนะครับ เสียบอลไปแล้วนะครับอ่าแต่ว่าเราได้ฟาวล์นะครับ ให้เราหมุนตัวนะครับหนึ่งรอบนะครับ การส่งบอลก็จะส่งเป็นบอลสั้นนะครับ ส่วนใหญ่ นี่ครับ พยายามทำชิ่งนะครับ แล้วก็หาช่องให้ได้ครับ แล้วก็ยิงเข้าไปครับ อ่าไม่ยากเลยครับ การเล่นบอล Style BARCA นะครับ พยายามเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลานะครับ นี่ขับรถให้ดูเลยนะครับ ยิงเข้าแล้วก็ขับรถเลยนะครับผม ง่ายๆกันเลยนะครับ ไปลองดูนะครับอ่าดูอีกครั้งครับ เห็นไหมครับ มันจะดึงจังหวะอยู่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จ่ายมาที่โซเรสนะครับ แล้วก็ให้โซเรสแปเข้าไปครับ ง่ายๆเลยครับ ดูครับ ปึ๊บอ่า เห็นไหมครับ เห็นช่องแล้วก็ยิงครับ ทีนี้ เราต้องเคลื่อนที่เป็นระบบนะครับประมาณว่าเล่นแบบสามเหลี่ยมนะครับหรือว่าตัว วี ก็ได้นะครับ ได้บอลหนึ่งแล้วครับจังหวะนี้ดูนะครับ ปึ๊บ พยายามเล่นบอลด้านข้างด้วยนะครับเล่นปีกนะครับอย่าเน้นบอลด้านกลางนะครับ อ่าอย่าเน้นบอลกลางนะครับเล่นบอลด้านข้างนะครับ อ่าดูนะครับ แล้วก็ตัดเข้ามาที่ด้านในครับอ่าจังหวะนี้ไม่ได้นะครับเกือบได้นะครับถ้าผ่านไปได้นี่เสร็จแน่นอนนะครับ จังหวะแบบนี้ครับนี่ครับพยายามลากบอลเข้ามากรอบเขตโทษนะครับแล้วก็เปิดนะครับ จังหวะแบบนี้นะครับเราอาจจะมีโอกาสนะครับถ้าเป็นแบบนี้ให้จ่ายกลับเข้าไปเลยนะครับแล้วก็กดยิงไว้รอเลยครับอ่าจังหวะสวนกลับนะครับเพราะว่ามันต้องมีนักเตะของเราอยู่แล้วนะครับอยู่ในขอบเขตโทษนะครับ แล้วก็จ่ายตัดเข้าไปนะครับก็เป็นโซเรสนะครับยิงเข้าไปอีกนะครับเป็นลูกที่สามนะครับ ดูครับ นี่ครับถ้าเราได้บอลนะครับจ่ายตัดเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวโซเรสแปเองนะครับ เป็นการไหลบอลเข้าไปเลยครับมันจะมีตัวรอยิงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จ่ายเข้าไปครับ ก็เสร็จเลยครับนี่ ดิบไปครับปั่นเข้าไปลูกนี้แล้วก็เป็นอุมติตี้ครับตัดบอลไม่ได้นะครับ อ่า โอ้โหครับจังหวะนี้ เกือบโดนนะครับ เอาละครับเมสซี่ครับมาที่โซเรสนะครับโอ้โหถูกตัดบอลไปอีกแล้วครับ จังหวะนี้ครับคู่แข่งได้บอลนะครับโอ้โหทำชิ่งกันนะครับทำชิ่งดูนะครับปึ๊บปึ๊บ โอ้โหนะครับหลุดแล้วครับยิงโอ้โหเกือบได้ประตูนะครับ โอ้โหกองหลัง BARCA หลุดนะครับจังหวะนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในครึ่งหลังนะครับโอกาสยิงเราก็มีเยอะกว่านะครับมาครับเรามาต่อกันในครึ่งหลังครับเราตัดบอลได้ครับ อ่าไปที่เมสซี่ครับจ่ายกลับมาที่โซเรสครับแล้วก็ชิ่งไปให้คูตินโญ่นะครับแล้วก็จ่ายไปที่เมสซี่นะครับจบสกอร์ได้เลยครับแบบนี้ เราอย่าไปแบบอยากยิงเองนะครับอ่าถ้าเห็นเพื่อนอยู่ข้างๆนะครับแล้วก็ จ่ายไปนะครับ รับรองเรียบร้อยครับอ่าไม่ต้องไปหลบหลีกโกนะครับเจอเพื่อนนะครับอยู่ข้างๆจ่ายเลยครับแบบนี้ครับจังหวะแบบนี้ครับแล้วก็มันมีตัวรอยิงอยู่แล้วครับกดยิงไว้รอเลยครับถ้าจ่ายไปแบบนี้นะครับเรียบร้อยนะครับผม ดูครับ จะยิงเองก็ได้นะครับแต่ว่าจ่ายมัน ชัดเจนกว่าครับอ่ามันจะแม่นยำกว่านะครับผม โอ้โหสี่ประตูต่อศูนย์แล้วนะครับเล่นกับหกดาวนะครับผม โอเมสโอ้โห ล็อกหลบไปแล้วครับเอาซาปีเก้เสียคนเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ย เอาละครับจังหวะนี้นะครับ โอ้โหยังไม่ได้นะครับเป็นจังหวะที่คู่แข่งได้บอลครับแล้วก็ไหลมาลูกนี้ครับ แล้วก็เอ้า กองหลังไปไหนหมดนะครับโอ้ โหครับโดนนะครับ BARCA นะครับชอบโดนประตูแบบนี้นะครับอยู่เรื่อยๆนะครับ เป็นการสกัดบอลที่ ไม่เด็ดขาดนะครับ เข้าสกัดบอลไม่ได้นะครับจังหวะแบบนี้นะครับ เห็นอยู่บ่อยๆนะครับโอ้โหหายเลยครับเปี้ยงเดียวนะครับ มาเลยครับเนเธอร์แลนด์กลับมาแล้วนะครับ ซัดประตูแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหเปิดสวยมากครับเอาละครับเรามาเริ่มเกมต่อนะครับมาครับ ปึ๊บ เมสซี่ครับจ่ายตัดมาดูนะครับว่าเราจะไม่เล่นการโยนบอลนะครับเราจะเล่นการ เล่นบอลสั้นนะครับอ่าดูครับ อุมติตี้ได้บอลจังหวะนี้ครับไหลไปที่โซเรสโซเรสไหลต่อ โอ้โหไม่ผ่านนะครับถ้าผ่านนี่เสร็จนะครับเอาครับวีดาวครับมาที่เมสซี่เมสซี่นะครับ โอ้โหไม่ถึงเมสซี่นะครับ จังหวะเปิดบอลขึ้นมานะครับพยายามให้เราขึ้นโหม่งนะครับแล้วก็โหม่งกลับมาให้เพื่อนเรานะครับเหมือนเมื่อกี้นะครับอ่าดูครับจังหวะแบบนี้ครับโซเรสครับ โอ้โหครับล็อกหลบหนึ่งทีนะครับดึงกลับนะครับ ดึงกลับนะครับดูนะครับจังหวะดึงกลับนะครับ ตัดขึ้นไปก่อนครับแล้วก็ดึงกลับหักเข้ามานะครับแล้วก็ยิงนะครับแต่ว่าไม่ได้ประตูนะครับ ก็มันจะช่วยให้เรามีโอกาสที่ยิงได้มากเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเราทำแบบนี้ดึงกลับนะครับ ตัดบอลขึ้นไปก่อนแล้วก็ดึงกลับนะครับผมแล้วก็ยิงมาดูครับเวลาก็เหลือน้อยลงไปทุกทีครับ เราจะเพิ่มประตูได้หรือไม่นะครับ เราจังหวะนี้ครับโซเรสครับให้ขึ้นโหม่งนะครับโอ้โหไม่ได้นะครับ อึ๊บโอ้โห ไปต่อครับเวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับเราจะได้อีกประตูหรือไม่ครับ มาครับ โอ้นี่ครับเป็นจังหวะที่ปีเก้เข้าสกัดบอลได้เด็ดขาดมากครับ ตัวสูงแล้วก็ขายาวนะครับ เอาครับจังหวะนี้ครับปีเก้ได้บอลนะครับแล้วก็มาที่โซเรสครับเมสซี่นะครับให้ดึงขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็จ่ายตัดกลับมานะครับให้คูตี้นะครับยิงนะครับ โอ้โหครับเรียบร้อยครับ ห้าหนึ่ง ไปเรียบร้อยนะครับ มาดูครับว่าทำยังไงนะครับนี่ครับจ่ายเข้าไปแล้วครับแล้วก็จ่ายตัดกลับมาครับ ให้คูตี้นะครับยิงนะครับเพราะว่านะครับเราไม่มีทางไปอยู่แล้วนะครับ ดูนะครับมันบีบสองตัวนะครับแล้วก็จ่ายหักกลับมาครับ ให้คูตี้สอยนะครับ โอ้โหแรงอย่างควยยิงนะครับ โอ้โหเรียบร้อยนะครับจังหวะแบบนี้นะครับเพื่อนก็จ่ายตัดนะครับถ้าแบบนี้นะครับมีจังหวะแบบนี้ก็ทำกันเลยนะครับ ได้ประตูแน่นอนนะครับ มันจะเป็นจังหวะที่สวยงามมากครับ ครับก็ถือว่าจบลงไปนะครับสำหรับการสอนนะครับเทคนิคการเล่นสไตล์แบบ บาร์เซโลนานั่นเองนะครับก็คือการเล่นแบบสไตล์บอลสั้นนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูนะครับไฮไลท์กันก่อนนะครับว่ามีจังหวะไหนบ้างนะครับ และนี่ครับก็เป็นจังหวะแรกนะครับที่โซเลสหักขึ้นไปก่อนหนึ่งทีครับแล้วก็ตอกส้นกลับมาให้เมสซี่นะครับยิงเข้าไปลูกนี้อย่างสวยงามนั่นเองนะครับ อ่าเรามีโอกาสนะครับ นี่ครับดึงขึ้นไปหนึ่งครั้งครับตอกส้นกลับมาครับแล้วก็ยิงเข้าไป แปลง่ายๆเลยนะครับผม แล้วก็เป็นจังหวะที่สองครับที่ทำชิ่งนะครับหาช่องได้แล้วก็จ่ายมาที่โซเลสครับแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับวันนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะครับพยายามดูตัวนักเตะนะครับ ว่านักเตะเราอยู่ตำแหน่งไหนบ้างครับแล้วก็พักหนึ่งทีแล้วก็จ่ายครับ มันเหมาะเจาะมากครับช่วงเวลาและก็จังหวะนะครับผม และเป็นจังหวะที่สามครับที่เป็นจังหวะสวนกลับเข้าไปครับแล้วก็เป็นโซเรสครับยิงเข้าไปนะครับ ง่ายๆกันเลยครับลูกนี้ก็แค่เปลี่ยนทางบอลนะครับเสร็จเลยนะครับผม แล้วก็เป็นจังหวะที่สี่ครับเป็นจังหวะใจบุญนะครับผมจ่ายมาที่เมสซี่ครับเรียบร้อยครับ เป็นคูตี้ครับลากเข้ามานะครับจังหวะแรกแล้วก็จ่ายไปที่เมสซี่ครับจบสกอร์อย่างสวยงามนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นจังหวะที่เสียประตูนะครับผม เปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โหนะครับยิงเข้าไปแบบ โอ้โหประตูแทบพังนะครับยิงแรงมากนะครับสเตเกนนี่ไม่เหลืออะไรแล้วครับจังหวะนี้แล้วก็จังหวะสุดสวยครับจังหวะไฮไลท์เลยของเกมนี้นะครับ เป็นจังหวะที่เมสซี่ครับไหลกลับมาให้คูตี้นะครับซัดเข้าไปโอ้โหเสียสามเหลี่ยมไปเลยครับเสียใต้คานเลยครับสุดยอดนะครับก็ถือว่าจบลงไปนะครับสำหรับการสอนนะครับการใช้เทคนิคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้เช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้านะครับผม
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารการอัพคลิปต่างๆนะครับของ KID MAI OGG Channel นะครับหากคลิปไหนถูกใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ